News Minute More Minute เมื่อไม่กี่วันมานี้หลายคนคงได้เห็นกรณีกลุ่มวัยรุ่นเสียชีวิตภายในคืนเดียวกว่า 10 ราย ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็มีความเกี่ยวโยงกันจากการเสพสารเสพติดยาเคผสมสารเสพติดต่างๆ ที่พร้อมที่จะฆ่าชีวิตคนได้ง่ายๆ
เคยดมหนักดมเบาแต่ทีเนี้ยมันไม่รู้ว่าไอ้เคตัวเนี้ย มันผสมอะไรมามั่งพอดมหนักๆในร่างกายรับไม่ไหวกินก็ไหลตายไปเลยนี่ก็ช็อกไปเลยครับ
แต่ว่ายาเคปกติหรือว่าเคตามีนที่รู้จักเนี่ยทางการแพทย์เนี่ยเขาใช้ในการดมยาสลบเพื่อทำให้หลับตื้นๆแล้วก็สามารถปลุกให้ฟื้นในเวลาสั้นๆ ทางการแพทย์เขาเลยนิยมใช้ร่วมกับยาตัวอื่นในการดมยาสลบหรือว่าการทำหัตถการทางการแพทย์ที่ใช้เวลาไม่นานมากแต่พอจะรู้มาบ้างแหละว่าเคตามีนเนี่ยมีฤทธิ์ต่อจิตประสาทคนที่เอาไปเสพก็ทำให้เมาเพราะว่ามันกดประสาทด้วยถูกต้องซึ่งในกลุ่มนักเสพเนี่ยเขาก็เรียกยาชนิดนี้ว่ายาเคแถมยิ่งกว่านั้นเนี่ยเขายังพบว่ามีการนำไปใช้ร่วมกับสารเสพติดอื่นๆด้วยนะทั้งยาไอซ์ยาอีเฮโรอีนหรือแม้แต่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ในกรณีวัยรุ่นที่เสียราวๆ10 รายเนี่ยเขาเสพยาเคจริงแต่มันไม่ใช่ยาเคธรรมดาเนี่ยสิเพราะว่ามันมีชื่อใหม่ที่เขาเรียกว่ายาเคนมผง แล้วมันต่างจากยาเคปกติตรงไหนอะในเมื่อมันก็ให้ฤทธิ์ในความมึนเมาเหมือนกันแล้วชื่อมันก็ฟังดูจะน่ารักออกดูไม่น่าจะอันตรายนะ แหมขึ้นชื่อว่ายาเสพติดจะมีอะไรที่ไม่อันตรายบ้างล่ะเพราะเอาเข้าจริงนะความอันตรายของยาเคแบบปกติเนี่ยนอกจากจะมึนเมาแล้วยังมีผลต่อระบบประสาทแบบรุนแรงทั้งความคิดหรือว่าการรับรู้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปการทำงานของหัวใจแล้วหายใจเนี่ยก็แปรปรวนแล้วก็มีอาการทางจิตร่วมด้วยซึ่งถ้าใช้เป็นเวลานานเนี่ยจะทำให้เกิดอาการทางจิตแน่ๆทั้งหลอนทั้งหูแว่ว แต่ยาเคนมผงเนี่ยมัน advance กว่านั้นมากเพราะว่ายาเคนมผงเนี่ยนะมันเป็นส่วนผสมมาจากยาเคเป็นหลักบวกกับยาไอซ์เฮโรอีนแล้วก็ยานอนหลับซึ่งมันก็จะแล้วแต่สูตรกันไป แต่เรียกได้ว่าเอายาทุกแบบเนี่ยมารวมอยู่ในตัวเดียวเลยดีกว่าเพราะว่าพอบดรวมกันมาแล้วเนี่ยลักษณะเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายนมผงมันก็เลยได้ชื่อว่ายาเคนมผง โห ฟังดู advance จริงเขาเล่นผสมสารเสพติดไปไม่รู้ตั้งกี่ตัวแบบเนี้ยเขาทำไปเพื่ออะไรกันทั้งๆที่รู้ว่ามันอันตราย เพราะว่ามันทำให้ยาเคปกติเนี่ยมันมีฤทธิ์มากขึ้นยังไงล่ะอย่างที่พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเขาได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับยาเคนมผงว่าเป็นยาเสพติดที่ผสมขึ้นเองแล้วก็ใช้กับแค่คนบางกลุ่มและที่ผสมหลายตัวขนาดนี้เนี่ยก็เพื่อให้ยาเนี่ยมีฤทธิ์แรงขึ้นเสพแล้วสนุกมากขึ้นอีกทั้งเพิ่มมูลค่าของตัวยาให้มีราคาสูงขึ้นด้วย แต่ถ้าใครคิดจะลองบอกเลยว่า หยุดคิดได้เลย เพราะว่ายาตัวนี้นะอันตรายมากถึงขนาดว่าเสพครั้งเดียวเนี่ยอาจถึงตายได้เลย อย่างส่วนผสมแค่เฮโรอีนตัวเดียวเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะโอเวอร์โดสจนตายได้มากที่สุดอยู่แล้ว แถมยังมียานอนหลับเป็นตัวประสานและเร่งฤทธิ์ทำให้มีอาการเมาเหมือนเมาเหล้าแล้วก็สลึมสลือ ซึ่งมันทำให้เกิดอาการที่อันตรายมากๆ อย่าง ปากเขียวช้ำ มีเลือดออกทางจมูก หากเสพยาเข้าไปมากจนเกินขนาดจนร่างกายรับไม่ไหวหรือเรียกง่ายๆว่าน็อกยาเนี่ยแหละ
ยาเอ้ยยาเสพติด มันมีพิษมหันตภัย ขอแรงพี่น้องคนไทยล้างมันให้สิ้นไปเจ้ายาเสพติด